โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ผมจะพามาทำ quest สำหรับใช้ปล้นบ้านกันนะครับผม ก็คือจากตรงนี้นี่เองครับผม การที่เราจะให้ quest ตรงนี้มาเราต้องรอให้เลเวลเราเวลร้อยห้าสิบนะครับ พอเลเวลถึงร้อยห้าสิบแล้วให้เรามากดที่เครื่องวิทยุเรานั่นเองนะครับผม มันจะมีให้เลือกอยู่ choice ที่สามนะครับผม เกี่ยวกับนักจู่โจมนี่แหละครับผม แต่ว่าตรงนี้คือผมกดรับมาแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะทุกคน โอเค เรามาดูเนื้อหา quest กันดีกว่า อันนี้ให้ไปที่ฟาร์ม อันนี้ให้ไปที่หน้าผาหินปูนนะครับ มันจะมีซอมบี้ตัวแดงๆอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้ให้ลงบังเกอร์ ซึ่งผมลงมาแล้ว แล้วก็มีครับชุดทหาร แล้วก็ทำขวานห้าอันนะครับผม โอเค เราเริ่มจากไปหาซอมบี้ที่หน้าผาหินปูนก่อนนะครับผม ส่วนบังเกอร์ผมไปลงมาเรียบร้อยแล้วนะ บังเกอร์ชั้นสามให้เคลียร์นั่นเองครับผม ส่วนมากจะเป็นถ้าเกี่ยวกับบังเกอร์คือให้เคลียร์บังเกอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ยิงป้อมปืนประมาณนั้นครับผม โอเค เรามาถึงป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วิธีการหาคือป่า อันนี้เป็นป่าเหลืองนะครับผม ให้เราสังเกต มันจะมีซอมบี้ตัวใหญ่อะครับผม อยู่หนึ่งตัวนะครับผม ไอ้อ้วนชู แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือซอมบี้ quest ของเรานั่นเองครับผม วิ่งหาเลยครับผม ซอมบี้ quest เกี่ยวกับการปล้นบ้านมันจะเป็นลักษณะพิเศษคือมันจะมีตัวออร่าเรืองแสงแปลกๆครับผม ตัวที่เราไม่เคยเห็นนั่นเอง อยู่ที่ quest มันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ชื่อมันชื่อว่าอะไรนะครับผม อันนี้เราก็เดินหาไปเรื่อยๆ อันนี้ไง ตัวใหญ่ใช่ไหม นี่ไง เห็นป่ะทุกคน มันจะมีออร่าสีแดงๆอ่อนๆคุมอยู่นะครับผม พอเราเจอแล้วให้เราทำการฆ่าเลยนะครับผม แต่ว่าข้อควรระวังของซอมบี้ตัวนี้คือมันจะระเบิดได้ครับผม เนี่ยเห็นปะ ถ้าโดนระเบิดคือทีเดียวตายเลยนะครับ โอเคไปที่ต่อไปกันเลยครับผม quest ต่อไปของผมคือฟาร์มนะครับ แต่ละ quest มันจะไม่เหมือนกันนะ ส่วนการฆ่าผีในฟาร์มตอนนี้ผมจะใช้เป็น bug กำแพงนะครับ bug นี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อให้น้ำมันรถเราหมดก่อนนะครับผม เอ่อ skin รถมีผลนะสำหรับการ bug นะครับผม ที่นี่นะครับผม นี่ยกล้อได้ด้วยเออ ส่วน skin ที่ผมใช้นี่เป็น skin ครบรอบ หก ปีของ Last Day on Earth นะครับผม โอเค นี่น่าจะหมดแล้วนะครับผม ความยาวของรถมีผลนะทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ จริงๆมีผลนะครับ เนี่ยถ้ารถเรายาวเราสามารถบั๊กได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องตั้งลำก่อนครับผม ไม่ต้องเล็งยากครับผม ส่วนคันเล็กก็จะเล็งยากหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมันแคบอะครับผม อันนี้นี่ให้เราถลายไปแบบนี้ นี่แค่นี้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ถ้ารถเรายาวนะ มันจะมี skin ที่มันยาวๆอยู่ สามสี่ skin นะครับผม แต่ว่าผมอันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะ โอเค ตอนนี้ก็มีกิจกรรมของที่ฟาร์มอยู่นะครับผม ให้เราทำการเลื่อยกล่อง หนึ่งใบ แล้วก็อะไรอะ ใช้ลูกซองเหรอ แต่ว่าผมไม่ได้ลูกซองมา เนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันบั๊กง่ายมากเลย เออ ลูกซองไม่มีว่ะทุกคนทำไงวะเนี่ย ใช้ลูกซองทำความเสียหาย หนึ่งพัน damage นะครับ แล้วก็ฆ่าวัวกระทิง สามตัว ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้ โอเค เราลากมาเยอะๆเลยครับผม ถ้า skin รถเราดีมันก็จะบั๊กง่ายนะครับผม ถ้ากลับไปดูคลิปแรกๆของผมอะ เออ ตอนที่ผมบั๊กตอนแรกอะครับผม ออกเข้าๆออกๆอยู่แบบเนี้ย สี่ห้ารอบเลยนะครับผม กว่าจะได้นะครับ งั้นเราไปเจอกันตอนที่ผมเคลียร์ผีใกล้เสร็จเลยนะครับผม
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, Can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
โอเคครับผมหลังจากที่เราเคลียร์ฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอากล่องมาเรื่อยนะครับผมเพราะว่าทำ quest นั่นเองนะครับผมแค่นี้ quest ก็ผ่านแล้วนะครับผม มาดูกันว่าที่ฟาร์มตรงนี้จะเปิดไหม ถ้าเปิดเราจะได้น้องหมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ บางทีก็เปิดบางทีก็ไม่เปิดนะตรงเนี้ย ไม่การันตีนะครับ โอเค น่าจะไม่เปิดแล้วล่ะครับผม เนี่ยน่ากลัวมากทำแบบให้น่ากลัวนะครับ เหมือนจะเปิดออกมาแต่ว่าจริงๆไม่เปิดนะครับผม โอเค ได้ปืน เอ่อ ของที่ใช้ได้มีแค่ปืนกับ อืม กางเกงทหารนะครับ แค่นั้นนะ แผ่นเหล็ก โอเค เอาแผ่นเหล็กมาด้วย อันนี้เก็บไป เคียว แล้วก็กางเกงทหาร เปลี่ยนไปใหม่เลยไหม ไม่เอาดีกว่าครับผม ชุดนี้ไม่ถึกเท่าชุดที่ผมใส่นะ เอาแค่กางเกงพอแล้วครับผม โอเคครับผม สำหรับฟาร์มก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันที่บ้านต่อเลยนะครับผม มาดูที่ quest ก่อนนะครับ ว่าเหลืออะไรบ้าง ตอนนี้เหลือ craft ขวานแล้วก็ craft ชุดทหารนะครับ ทำอีกสองอย่างเราก็จะไปปล้นได้แล้วนะครับ เราไป craft กันเลยครับผม ก่อนอื่นเอาอาหารไปให้น้องหมาก่อน เออสำหรับใครที่ถามเรื่องแปลนบ้านของผมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่คือผมสร้างแบบตามใจเลยนะครับผม <laughs> ตรงนี้คือเน้นกันครับผม เพราะว่าส่วนมากอ่ะคนจะมาปล้นจะพกระเบิดมาประมาณสองลูกนะครับผม ผมก็เลยทำเป็นกำแพงสองชั้น ส่วนของที่ดีของผมจะอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้ผมเน้นใช้งานนะครับผม นี่ของส่วนมากอ่ะจะอยู่ข้างในกำแพงเหล็กนี่หมดเลยครับผม ถ้าพังเข้าห้องนี้ได้ก็คือแจ็คพอตครับผม แต่ว่าตอนนี้เครื่องตัดเหล็กมันน่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าน้อยนะครับคนที่จะมีนะ แต่ส่วนมากเจอแค่ระเบิดครับผม เขาพังไปแค่กำแพงสองชั้น บางทีก็พังไปแค่ชั้นเดียวอย่างเงี้ยนะครับผม บ้านผมก็จะไม่ถูกทำลายครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมแปลนบ้าน ห้องนี้ก็ต่อเติมมาเรื่อยๆครับ บางทีก็เกี่ยวกับพวกรถอะครับผมทำห้อง เอ ที วี อย่างเงี้ยครับผม พอทำ เอ ที วี เสร็จห้องมันก็จะโล่งไปครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม จะบอกว่าใครสามารถเอาไปทำตามได้ก็ยังไงยังไงอยู่นะครับผม <laughs> เพราะว่าแปลนบ้านผมมั่วมากเลยครับทุกคน โอเค เปิดใช้น้องหมาไปครับผม เออ ให้เรามาคราฟอะไรนะ คราฟขวาน ใช่ไหม ขวานห้าเล่มแล้วก็ชุดทหารนะครับ เพื่อที่จะไปปล้นบ้านนะ เติมโต๊ะก่อนครับผม น่าจะครบละ มา ขวานห้าเล่ม สอง สาม สี่ ห้า ห้าอย่างวะเนี่ย ยังไม่ห้านี่หว่า สี่เอง อีกอันหนึ่งครับผม โอเค ครบห้าแล้ว แล้วก็ให้เราไปทำชุดทหารต่อนะครับผม ชุดทหารประกอบไปด้วยอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ได้คราฟนานมากนะครับ อันนี้เก็บไปก่อน มีอะไรบ้างอะ ผ้า ผ้าหนาแล้วก็หนังนะครับผม กาวด้วย แล้วก็แผ่นเหล็ก หนังมาอีกครับผม เชือกด้วยนะครับ ทำรองเท้า นี่ไงแผ่นเหล็กมี โอเคครับเลยครับผม ต้องคราฟให้ถูกส่วนด้วยนะครับ คือหนึ่งชุดคือต้องคราฟทุกอย่างเลยนะทุกคน ไม่ใช่คราฟเสื้อมาสี่ตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องคราฟให้ครบเซตนะครับผม โอเค quest ก็น่าจะผ่านแล้วครับผม มีเพียงเท่านี้ครับ ไปดูก่อน พอเราทำ quest ผ่านแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เรามากดตรงนี้ นี่แหละครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกทุกอย่างนะครับผม ให้เรากดเสร็จสิ้นไปเลยครับผม นี่เราก็จะออกไปปล้นได้แล้วครับผม อันนี้ล่ะ เออ ผมต้องการเนื้อนะครับผม หมอพลังจิตนะครับ โอเค เราออกไปดูดีกว่าครับผม นี่มันจะขึ้นอีเวนต์มาแบบนี้นะครับผม นี่ อีเวนต์มันจะอยู่ที่แปดชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่ปล้นมันก็จะหายไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าผมคงไม่ได้ไปปล้นให้ดูนะครับ เพราะว่าใครอยากรู้ว่าบ้านนี้ของดีไม่ดีก็สามารถพิมพ์ว่า Last Day on Earth แล้วก็ตามด้วยชื่อบ้านได้นะครับผม ที่ YouTube นะทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ